สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่า หลอนหลอนชวนติดตาม ที่จะพาคุณดำดิ่ง สู่ห้วงแห่งความลี้ลับ และความสยองขวัญ ไปพร้อมกับผมหนาเป็ด ในค่ำคืนนี้ เราจะมาฟังเรื่องราวจากคุณป้อม นามสมมุติครับ เรื่องราวของตึกแถวที่เคยเกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ ที่ยังคงหลงเหลือแต่ความสยองขวัญ เรื่องราวที่อาจทำให้คุณต้องคิดหนักอีกครั้ง หากอยากจะไปลองดีกับสถานที่ที่เคยเกิดโศกนาฏกรรม คุณป้อมพร้อมหรือยังครับ
สวัสดีนะเป็ด และท่านผู้ฟังช่องเรื่องเล่าหลอนๆชวนติดตาม ผมพร้อมแล้วครับ
งั้นเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ คุณป้อม
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วครับ ตอนนั้นผมกับเพื่อนๆในกลุ่มเป็นสายท้าทาย ชอบไปลองของตามสถานที่ร้างๆกัน จนกระทั่งมีคนหนึ่งในกลุ่ม เสนอให้เราไปลองของที่ตึกแถวเก่าแก่ที่เคยเกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่แห่งหนึ่ง ในย่านชานเมืองครับ ตึกแถวนี้ตั้งอยู่ริมถนนเลยครับ มองดูจากข้างนอกก็เห็นชัดเจนว่ามันถูกไฟไหม้จนวอดวายไปหมดเลยครับ เหลือแค่โครงสร้างที่ดำทะมึน มีหน้าต่างและประตูที่พังเสียหายเต็มไปหมดเลยครับ ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน ตึกนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนจำนวนมาก แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่เผาผลาญทุกอย่างจนวอดวาย และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ชาวบ้านในละแวกนั้นเล่าว่าบางครั้งก็มีควันไฟลอยออกมาจากตึก ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างใน บางคนเห็นเงาคนยืนอยู่ตามหน้าต่างที่พังเสียหาย และบางคืนก็มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังออกมาอย่างโหยหวน บางคนบอกว่าถ้าเดินผ่านตึกนี้ตอนกลางคืน จะได้กลิ่นไหม้ติดตัวไปพักใหญ่ ๆ เลยครับ ด้วยความคึกคะนอง เราก็ตัดสินใจที่จะเข้าไปพิสูจน์กันในคืนวันเสาร์ครับ คืนนั้นเป็นคืนเดือนดับ อากาศเย็นเยือกบรรยากาศเงียบสงัดมาก มีแค่เสียงลมพัดและเสียงรองเท้าของเราที่กระทบกับพื้นดังไปทั่วทั้งตึก พอเราเดินเข้าไปในตัวตึกก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่หนักอึ้งมากครับ มีกลิ่นเหม็นไหม้คละคลุ้งไปทั่ว มีแต่ความมืดมิดและซากปรักหักพังที่เต็มไปหมดเลย เราตัดสินใจที่จะเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเดินไปถึงบันไดเก่าๆ ที่ถูกไฟไหม้จนดำทะมึน เราเดินขึ้นบันไดไปอย่างช้าๆครับ บันไดมันดังเอียดอาร์ตทุกครั้งที่เราก้าวไป ตอนนั้นเราก็ยังคงคุยกันเล่นๆ เพื่อสร้างกำลังใจให้กัน จนกระทั่งเราเดินขึ้นไปถึงชั้นสอง เราก็ได้ยิน เสียง ร้องขอความช่วยเหลือ ดังขึ้นมาจากชั้นสาม มันเป็นเสียงของผู้หญิงครับ เสียงร้องที่ฟังดูโหยหวนมาก เหมือนกับคนที่กำลังถูกไฟคลอกอยู่ ตอนนั้นเราก็ตกใจกันมากครับ แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เราก็ตัดสินใจที่จะเดินขึ้นไปดูที่ชั้นสามพอเราเดินขึ้นไปถึงชั้นสามก็มีแต่ความมืดมิดและซากปรักหักพังที่เต็มไปหมดครับ เราใช้โทรศัพท์ส่องดูไปเรื่อยๆ จนกระทั่งส่องไปเห็นห้องห้องหนึ่ง ที่ประตูถูกปิดไว้ แล้วเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็ดังขึ้นมาจากข้างในห้องนั้นชัดเจนขึ้น ตอนนั้นผมก็กลัวมากครับ แต่เพื่อนในกลุ่มก็ท้าขึ้นมาว่า ใครกล้าลองดีกับมันบ้าง ผมด้วยความที่เป็นคนขี้เล่นและไม่กลัวผีอยู่แล้ว เลยรับคำท้าครับ ผมเดินไปที่ประตูห้องนั้น แล้วก็ค่อยๆ แง้มประตูเข้าไปดูคนเดียว ผมแง้มประตูเข้าไปแค่พอเห็นครับ ข้างในห้องมืดสนิทจนมองอะไรไม่เห็นเลย แต่เสียงร้องขอความช่วยเหลือยังคงดังอยู่ แล้วผมก็ได้กลิ่น ควันไฟครับ กลิ่นควันไฟที่เหมือนกับควันไฟที่เพิ่งดับไปไม่นาน มันคลุ้งไปทั่วทั้งห้อง แล้วผมก็รู้สึกว่ามีใครกำลังจับที่แขนผม ผมรีบหันไปมองทันทีครับ แล้วผมก็เห็น มือที่ดำไหม้เป็นตอตะโกกำลังจับที่แขนผมอยู่ ผมตกใจมากครับ แล้วผมก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ดังขึ้นข้างหูผมว่า ช่วยด้วย ผมกรีดร้องออกมาสุดเสียง แล้วรีบวิ่งออกมาหาเพื่อนๆทันทีครับ ทุกคนก็หน้าซีดไปตามๆกัน ผมเล่าให้เขาฟังว่าผมเห็นอะไร พวกเขาก็เชื่อแล้วครับว่า ตึกแถวนี้ไม่ได้มีแค่ซากปรักหักพังอย่างที่คิด หลังจากเหตุการณ์นั้นเราก็รีบวิ่งหนีออกจากตึกทันทีครับ เราไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย ผมคิดว่าเรื่องมันน่าจะจบแล้ว แต่ผมคิดผิดครับ พอผมกลับมาถึงบ้านแล้วเข้านอน ผมก็เริ่มฝันร้ายครับ ผมฝันว่าผมอยู่ในตึกแถวนั้นอีกครั้ง ผมเดินอยู่ในห้องที่มืดมิด แล้วผมก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ช่วยด้วย ช่วยด้วย แล้วผมก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจับที่แขนผม ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เหงื่อท่วมตัวไปหมด แล้วผมก็ได้กลิ่น กลิ่นควันไฟครับ กลิ่นควันไฟที่ยังคงติดตัวผมมาจนถึงทุกวันนี้
เป็นเรื่องราวที่น่าขนลุกและน่าเศร้าในเวลาเดียวกันนะครับคุณป้อม เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า บางสถานที่ที่เคยเกิดโศกนาฏกรรม อาจไม่ได้มีแค่ซากปรักหักพัง และบางสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ในนั้น อาจยังต้องการความช่วยเหลือจากเราสำหรับคืนนี้ ช่องเรื่องเล่าหลอนหลอนชวนติดตาม ผมหนาเป็ด ก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี และอย่าลืมระวังกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ที่อาจติดตัวคุณไปตลอดชีวิต แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ